สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทุกท่านทุกคนนะคะ ดูมาทักทายกันค่ะ มาทักทายกัน จำน้องได้ไหมอุ้ยจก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 ฉี่น้องด้วยเอาจกกันจกกันจำหนูได้ไหม จำหนูได้ไหม เออเอา เออจกพี่จกพี่ โอ้ พี่น้องโตเท่าพี่แล้วนะ จากเด็กชาย7 ขวบนะแม่ๆนะคะเออดูเขาจกกัน เออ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 จกน้องเออจกน้อง โอ้น้องออมทองสูงกว่าพี่ใบอีก พี่ใบ เออ เออ โอ้โหทักทายอะไรน้อง จะเช็คว่าน้องโตเป็นบ่าวหรือยังเหรอลูกฮะน้องโตเป็นบ่าวแล้ว ใช่ไหม เออโตเท่าหนูแล้ว ตัวใหญ่กว่าพี่ใบทองอีก จำกันได้อยู่นะคะแม่ๆนะคะ แต่ใบเขาโตเป็นหนุ่มแล้วเขาจะไม่ค่อยแบบเล่นกับน้องเหมือนแต่ก่อนเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยว น้องกระจกปากพี่ คิดถึงกันไหมเนี่ยฮะคิดถึงไหมน้องโบกหูใหญ่เลย เออ คิดถึงหนูก็โบกหูเหมือนกันหนูก็คิดถึง แต่งาน้องไม่ใหญ่ไปไหนเลยเนาะ เออ ใหญ่แต่ตัว งาฝากไว้กับดิน เออ จุบแก้ม จุบแก้ม คิดถึงจังเลย ไม่เห็นกันนานเกือบ2 ปีอุ้ยน้องก็ห่วงพี่นะ <laughs> ห่วงอีกไม่อยากให้เขากินอีกดึงไปทางตัวเอง ให้พี่กินด้วยหวะ ให้พี่ใบกินด้วยสิ โตทันพี่ละ แต่ว่าออมทองเขาอยู่ตรงที่สูงเนาะถ้าเอาจริงๆเทียบกันจริงๆน่าจะใบทองสูงกว่าอยู่ ใช่ไหม เนาะเธอว่าไหม เท่ากันเหรอไม่ใบทองอยู่ตรงนี้เด้ ให้พี่กินด้วย ขอตรงที่เหน็บงาได้ไหมเอาไม่ได้ <laughs> เออ เอออ้อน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 กันแล้วอ้อนกันแล้วนี่อ้อนอ้อนนี่ ให้พี่กินด้วยลูก
ถ้ามีไส้เลือดเนี่ยทืน แป๊ดเลือดเนี่ยทืน แล้วก็แต่ตัวตู้กับแต่จาด้วย
จำกันได้อยู่นะคะ แม่ๆ นะคะ จำกันได้อยู่นะคะ